สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูไม้มงคลที่สามารถปลูกรวมกันได้ค่ะ ขอบอกว่าปลูกรวมกันแล้วเนี่ยปังมากๆเลยนะคะ เอามาตั้งวางหน้าบ้านเนี่ยเรียกโชคลาภแถมยังช่วยป้องกันสิ่งที่ไม่ดีให้กับบ้านเราด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างค่ะ และอย่างแรกเลยนะคะ ก็นี่เลยที่เห็นอยู่นี่เป็นลิ้นมังกรนะคะ หรือต้นหอกพระอินทร์ค่ะ เชื่อว่าปลูกแล้วเนี่ยช่วยป้องกันภัยอันตรายเข้ามาสู่บ้านเราค่ะ อย่างที่สองนะคะที่เราจะเอามาปลูกรวมกันเนี่ยก็คือกวักมรกตค่ะ กวักมรกตเป็นไม้มงคลนะคะ ที่เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภเข้ามานะคะ นอกจากโชคดีแล้วเราต้องมีความสุขความปลอดภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มปลูกกันเลยสำหรับวัสดุปลูกนะคะ เราใช้เป็นดินใบก้ามปูค่ะ ผสมทรายลงไปนิดหน่อยแบบนี้นะคะ เน้นให้ร่วนสามารถระบายน้ำได้ดี อาจจะมีกาบมะพร้าวสับใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ เรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ อันนี้เป็นกระถางที่เราจะใช้ในการปลูกวันนี้นะคะ เราใส่ถ่านค่ะลงไปเนี่ยที่ก้นกระถางนะคะ เพื่อที่จะช่วยทำให้ระบายน้ำได้ดีค่ะ เสร็จแล้วก็ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป ที่จะปลูกวันนี้เป็นไม้มงคลสองชนิดนะคะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือกวักมรกตค่ะ และต้นไม้ที่สามารถอยู่กับกวักมรกตได้นะคะ ก็คือนี่ ลิ้นมังกรนะคะสองชนิดวันนี้นะคะสำหรับกวักมรกตนะคะ เป็นไม้ที่สามารถวางตั้งไว้ในร่มได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นไม้ที่เราไม่ต้องรดน้ำได้บ่อยนะคะอู้ดูรากสิ ต้นที่เห็นอยู่นี่เป็นกวักมรกตยอดทองค่ะ เวลาเขาแตกยอดมาใหม่เนี่ยจะเป็นสีทองสวยเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเอาวัสดุปลูกเก่าๆออกบ้างนะเพราะรู้สึกมันจะมีความชื้นมากเกินไป ใส่ลงไปค่ะ เสร็จเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนี่ลิ้นมังกรค่ะสำหรับลิ้นมังกรเนี่ยเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ก็คือทั้งกวักมรกตและลิ้นมังกรเนี่ยเป็นไม้มงคลทั้งคู่เลยค่ะ กวักมรกตนะคะ เป็นไม้มงคลที่แบบว่าช่วยเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภนะคะ ให้กับคนในบ้านค่ะ ส่วนลิ้นมังกรนะคะ ก็ยังเป็นไม้ที่ป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่จะเข้ามาสู่บ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นปลูกรวมกันแล้วเนี่ยนอกจากโชคดีแล้วเราจะต้องมีความปลอดภัยแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ และไม้มงคลสองชนิดนี้นะคะ เป็นไม้ที่นิสัยคล้ายๆกันค่ะ คือสามารถปลูกในร่มได้นะคะ และยังเป็นไม้ที่ไม่ได้ชอบน้ำมากค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะสำหรับสองชนิดนี้ เวลาปลูกแล้วเนี่ยก็เอาไปตั้งวางที่หน้าบ้านนะคะ สถานที่วางเนี่ยก็อยู่ที่เดียวกันเลยค่ะ เราใส่รวมกระถางเดียวกันเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดเรียงให้สวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทั้งกวักมรกตและลิ้นมังกรเนี่ยยังเป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเอาไปตั้งไว้ในอาคารก็ได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ พอเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเอาถ่านค่ะ ที่เป็นถ่านนะคะ นี่ที่เป็นถ่านก้อนเล็กๆ ใส่ลงไปด้านบนค่ะ ในถ่านนะคะ นอกจากป้องกันดินนะคะ ไม่ให้กระเด็นเวลาเรารดน้ำแล้วเนี่ย ยังช่วยป้องกันความชื้นได้ดีมากๆด้วยค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ให้รอบๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีถ่านเนี่ย ก็ใช้เป็นหินก้อนเล็กๆ จัดแต่งให้สวยๆก็ได้เหมือนกันค่ะ พอเรียบร้อยนะคะ ก็หาที่ตั้งวางค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ สำหรับไม้มงคลนะคะ อย่างกวักมรกตและว่านลิ้นมังกรตัวนี้นะคะ เป็นไม้ที่ควรตั้งไว้หน้าบ้านเรียกโชคลาภ แล้วก็ป้องกันสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาในบ้านเรานะคะ แล้วยังเป็นไม้ที่นิสัยคล้ายๆกันด้วยค่ะ การรดน้ำนะคะ ก็รดอยู่ที่อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอนะคะ เราอาจจะดูที่ดินแล้วก็ความชื้นจากสภาพอากาศด้วยค่ะ และท่านผู้ชมก็สามารถปรับเปลี่ยนลิ้นมังกรนะคะ ให้เป็นสายพันธุ์ที่เรามีก็ได้นะคะ อันนี้เป็นซูเปอร์บาร์ค่ะ เรามีสายพันธุ์นี้ก็ใช้แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีแบบไหนก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ เพราะว่าการปลูกเนี่ยก็คล้ายๆกันแบบนี้แหละค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกไม้มงคลที่น่าปลูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถนำมาปลูกรวมกันได้สวยๆแบบนี้ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามหรือว่าลองเอาไปดัดแปลงกันดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ